felo fw ศูนย์ สาม วันนี้เราจะออกนอกเส้นทางกันหน่อย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน felo เรารู้อยู่แล้วว่า felo จำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจดทะเบียนได้นะสำหรับเจ้า FW ศูนย์ สาม เอ็ม เอส อาร์ พี ราคาจำหน่ายของเขาก่อนละกันก่อนจะพูดถึง specification อื่นๆ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หลังหักส่วนลดภาครัฐแล้วนะ จะเหลือ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ First Look ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาขายสไตล์แล้วกันคุณ แต่มันไม่ได้เป็นแค่สไตล์อย่างเดียว เพราะว่าตัวรถเองก็มาพร้อมกับ performance ด้วย ด้วยกำลังมอเตอร์ สามพัน วัตต์ที่เป็นมอเตอร์วางกลาง ขับสายพาน final drive เป็น belt drive ไปขับล้ออีกทีนึง นั่นเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยก็จะให้แรงบิดสูงมากๆ เพราะว่าเป็นมอเตอร์วางกลางแรงบิดน่าจะสัก สองร้อยสามสิบ นิวตัน สเปคตัวรถคร่าวๆ น้ำหนักตัวรถเยอะไหม จริงๆ ต้องบอกว่าพอด้วยความที่เขาเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อุปกรณ์ส่วนควบน้ำหนักตัวรถมันจะไม่เยอะเท่าพวกมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเครื่องยนต์อยู่แล้ว เพราะว่าข้อแรกคือน้ำหนักตัวรถ เก้าสิบเจ็ด โลทุกคน ท่านที่อยากซื้อไปใส่ rack ท้ายรถเรียบร้อย ไม่มีปัญหาแน่นอน กับความสูงเบาะ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตร เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็คือ เจ็ดสิบหก เซนนั่นแหละ แล้วก็พอลองนั่งดูแล้วก็พอดีพอดีนะ ตำแหน่งการวางเท้าต่างๆของเขาก็สไตล์รถมันดูคุ้นหน้าคุ้นตาแหละ แต่อย่างที่บอกคือด้วยความที่เขาขายสไตล์ต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะสำหรับผมนะอ่า performance ของแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ห้าสิบหก แอมป์อาวก็ต้องบอกว่าน่าจะพอใช้สำหรับ range ในการเดินทางประมาณสัก ร้อย โล Max Speed ที่ตัวรถกำหนดไว้ได้คือ เก้าสิบ แต่เมื่อกี้ผมไปลองแล้วเนี่ยมันได้ เก้าสิบห้า นะ ก็คือใน spec sheet เขาเขียนว่า เก้าสิบ แต่เมื่อกี้ผมลองขี่ดูเนี่ยหน้าไมล์มันขึ้น เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ต้องบอกว่าสำหรับมอเตอร์ สามพัน วัตต์และแบตเท่านี้เนี่ย ถ้าขี่เต็มคันเร่งตลอดเวลาก็อาจจะได้ไม่ถึงร้อยโลหรอก แต่ถ้าเกิดขี่แบบ feel safe ประหยัดประหยัดขี่เล่นๆ ขี่อยู่แถวบ้านอย่างเงี้ยแบตไซส์นี้กับมอเตอร์เท่านี้เนี่ยผมเชื่อว่า ร้อยโลบวกทำได้แน่นอน
มุ่งสู่แสน subscribe PlayfulRide ชวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา และชวนเพื่อนเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
สเปคของตัวรถเขาให้มาหน้า สิบสอง หลัง สิบ เป็นไซส์ของยางนะครับ ก็คือถ้า หายางเปลี่ยนก็ในพิกัดนี้ก็คือหน้า สิบสอง หลัง สิบ แต่ถ้าเป็นเราเราจะแปลงล้อหลังเป็น สิบสอง ให้มันเป็น สิบสอง สิบสอง หายางวิบากใส่น่าจะหล่อเลยทีเดียว แต่อันนี้ที่ให้มาจากโรงงานเป็นหน้า สิบสอง หลัง สิบ หลัง ร้อยสามสิบ เก้าสิบ สิบ ก็ใช้ได้นะ ต้องบอกว่าตัวรถก็ดีไซน์เรียบๆ ไม่มีอะไรไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำแต่ปุ่มถอยหลังอ่ะรถไฟฟ้าส่วนใหญ่จะถอยหลังได้ ก็ไม่มีอะไรหน้าจอ ที เอฟ ที ก็แสดงผลปกติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ความเร็วระยะทางต่างๆ ไม่มีโหมดนะ แล้วก็ไม่มี boost ไม่มีโหมดอะไร นั่นเท่ากับว่า performance ของมอเตอร์จะถูกใช้งานอย่างเต็มกำลังตามเปอร์เซ็นต์คันเร่งที่คุณใช้เลย ระบบเบรกที่ตัวรถให้มาเป็น ซี บี เอส นะ คุณจะสังเกตได้ว่าเวลาคุณกำเบรกคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณกำเบรกหลังเบรกหน้าก็จะรู้สึกตึงๆ แข็งๆ เนี่ยเป็น ซี บี เอส ก็คือเป็น Combined Brake System ก็คือเวลาคุณบีบเบรกหลังเบรกหน้าก็จะทำงานด้วย ซึ่งก็ถ้าถามว่าการลดความเร็วเท่านี้ performance แบบนี้กับการใช้งานแบบนี้เนี่ยผมถือว่าน่าจะโอเค รูชาร์จมีมาให้เรียบร้อยนะ ด้านหน้าเป็น Type C รูชาร์จอันเล็ก กับสวิตช์กุญแจที่เป็น เอ็น เอฟ ซี แล้วก็มีกุญแจสำรองมาให้แน่นอนว่าส่วนใหญ่พวกที่เป็น เอ็น เอฟ ซี คีย์การ์ดก็จะมีกุญแจสำรองมาให้ แล้วก็มีรูให้เสียบกุญแจด้วยนะ ก็ล็อกคอได้ไหมล็อกคอได้ปกตินะครับ บิดทางซ้ายล็อกคอได้ปกติ เปิดตัวรถก็กด activate บิดไปทางขวา หน้าจอก็จะติดขึ้นมา เวลาจะทำการขี่ก็แค่กด P กด ready แต่ถ้าคุณไม่เอาขาตั้งขึ้นแน่นอนว่ารถไฟฟ้าจะไม่ยอมให้คุณกด ready คุณต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะสเปครถคร่าวๆเท่านี้กับน้ำหนักรถ เก้าสิบเจ็ด โล เดี๋ยวเราจะลองขี่ดูวันนี้ที่เรามานอกสถานที่เพราะว่าเราอยากเอามาลองขี่แบบสนุกสนุกตามสไตล์รถดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มันขึ้นได้เว้ย แต่ว่าข้างหน้ามันพอมันขึ้นแล้วอะมันไปเลย ด้วยรถแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเนินแค่นี้เนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เรากลัวเองแหละ เรากลัวว่า <laughs> เรากลัวว่าเราจะขาไม่ถึง เพราะเนินมันชันเติบเลยดูดิ <laughs> เรากลัวว่าเดี๋ยวเราจะหงายเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลองทำที่บ้าน แนะนำว่าให้มีผู้เชี่ยวชาญ control ด้วย ก็ด้วยความที่ตัวรถออกแบบมาเพื่อการลุยนะ แต่ว่าอย่าลืมว่ารถมี traction control นะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึง เมื่อกี้จ้วบ่อดินไปทีหนึ่งเกือบขึ้นไม่ได้ เพราะว่า traction control ก็ต้องเรื่องต้องบอกว่าเรื่องความปลอดภัยเขาค่อนข้างใส่ใจเรื่องความปลอดภัยก็คือพอมันมี traction control มันจะทำให้ล้อหลังไม่มีฟรีทิ้งอะนะ มันก็เป็นความปลอดภัยของรถไฟฟ้าเข้าใจได้ แต่พอเรามาขี่ทางลุยแบบนี้บางทีเราก็ต้องยอมให้ล้อหลังมันแบบฟรีบ้าง คือลุยก็ในที่นี้ก็คือไม่ใช่ลุยเละนะทุกคน มันก็อาจจะแบบว่าถิ่นทุรกันดารอย่างเงี้ยแบบก็ไปได้แบบที่มันไม่ใช่ถนนก็อาจจะพอขี่ได้ เพราะด้วย ground clearance ที่สูงจากพื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสามมิลลิเมตรเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสูงนะ ใช้คำว่าสูงทีเดียว หมายถึงว่าจากพื้นถึงใต้ท้องนะเฮ้ยชึบคือด้วยแรงตัวรถอะเหลือๆแหละ ใช้คำว่าเหลือแหละ ทางแบบไม่มีทางก็ไปได้ ด้วยอย่างที่บอกคือด้วย ground clearance ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูง ถ้าในกรณีที่แบบว่าเจอทางที่แบบทุรกันดารหรือว่าดึบๆหน่อยเนี่ยก็ไปได้นะ ยางที่ให้มาเป็นยางทางเรียบนะทุกคน ก็อาจจะ ไม่ได้บู๊มาก แต่ก็ไปได้ โอ้ Chapter ทางเรียบนี่กินนุ่มเลย แอะ กินนุ่มเลย เพราะว่า ท่านั่งของเขาอาจจะออกแบบมาให้แบบว่าเหมาะกับคนตัวเล็กนะแต่ว่า ถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะอึดอัดหน่อย ทางที่ถ้าสมมติว่า เราเอาไปใช้ในทางที่มันออฟโรดหน่อยก็อาจจะหายางสักชุดหนึ่งที่เป็นยางออฟโรดก็น่าจะช่วยได้นะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเวลาคุณไปแคมปิ้งหรือว่าไปทางต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าอยากเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วย ไอ้เจ้านี่ก็น่าจะตอบโจทย์นะด้วยน้ำหนักตัวรถแค่เก้าสิบเจ็ดโลแล้วก็ ใช้คำว่าอะไรอะ ไซส์ตัวรถมันพอดีพอดีมันน่ารักอะซ้อนได้นะมีพักเท้าหลังนะทุกคน มีคนซ้อนได้นะถ้านั่งแบบไปข้างหน้าคนซ้อนก็นั่งได้นะน่าจะพอนั่งได้นะ เนี่ยเป็นรถขี่เล่นแบบทางอย่างเงี้ยทางแบบ local หน่อยก็โอเคอะ หรือผมมองว่าถ้าเราเอาไปใช้ในเมืองอะมันน่าจะเป็นรถที่ ตอบโจทย์นะเพราะว่า มันเป็นรถที่อัตราเร่งดีมากแรงบิดดีมาก แล้วก็ทำความเร็วได้สัก แปดสิบ เก้าสิบ ครึ่งในเมืองมันค่อนข้างพอแล้วอะ เนี่ย เร่งมันมาเลยเร่งมันโดดเป็นม้าเลยอะแล้วถ้าเอาไปขี่ในเมืองน่าจะเป็นรถที่ขี่สนุกเลยแหละ กล่าวโดยสรุปสำหรับเจ้า FWศูนย์สาม ถ้าคนที่ต้องการใช้งานมันเพื่อ ไปแคมปิ้งใส่ท้ายรถไปผมว่าทำได้ ด้วยพละกำลังอันเหลือล้นของมันมอเตอร์ สามพัน วัตต์วางกลางของมันหรือคนที่จะใช้งานมันในเมืองได้ไหม Daily Use ทุกวันได้ไหมถ้า range การใช้งานของคุณอยู่ที่วันละสักไม่เกินหนึ่งร้อยโลและขี่ในเมืองคือไม่ได้ขี่เร็วมากแต่ต้องการรถที่มีแรงบิดสูงมีความปู๊ดป๊าดสูง FWศูนย์สาม น่าจะตอบโจทย์คุณได้สิ่งที่คุณอาจจะต้องเพิ่มเติมก็คือช่องเก็บสัมภาระเพราะว่า FWศูนย์สาม เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาไม่มีช่องเก็บสัมภาระอะไรเลยนะทุกคนคุณอาจจะต้องสะพายเป้หรือว่า อาจจะหากล่องมาติดข้างหลังเอาแต่จริงๆต้องบอกว่าด้วยไซส์รถมิติรถน้ำหนักตัวรถมันค่อนข้างน่ารักมากๆเก้าสิบเจ็ดกิโลกับมอเตอร์ขนาดนี้แบตเตอรี่ขนาดนี้กับราคาขายปลีกของเขาที่ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทหลังหักส่วนลดภาครัฐแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะเพราะมันจดทะเบียนได้เพราะฉะนั้นเป็นรถที่จัดไฟแนนซ์ได้ต้องบอกว่าคุณอาจจะโอเคกับเจ้า FWศูนย์สาม แล้วก็สีมีสีพิเศษ Simoncelli นะทุกคนเป็นสีขาวแดงอันนี้ขาวน้ำเงินมีสองสีก็ ส่วนตัวชอบนะส่วนตัวคิดว่าเป็นรถที่น่ารักนะเขาอย่างที่บอกคือเขาขายสไตล์อ่ะคุณจะรู้สึกว่า เวลาขี่แล้วแบบดึงดูดสายตาจากคนอื่นแน่นอนเพราะว่ารถคุณไม่เหมือนใครเลยแล้วก็เมื่อกี้จากที่ลองขี่ทางที่เป็นออฟโรดเล็กๆก็ทำได้แต่ว่าถ้าถามว่าออฟโรดจริงๆจังๆก็ อาจจะต้องการการ modify ที่มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยางหรือว่าอัปเกรดช่วงล่าง แต่ถ้าเกิดเป็นออฟโรดเล็กๆ แบบไปขี่แคมปิ้งแล้วเอาไปด้วยเนี่ย ตอบโจทย์แน่นอน หรือว่าขี่ในเมืองใส่ยางทางเรียบแบบนี้อยู่แล้ว ก็คิดว่าน่าจะทำได้ค่อนข้างดี เพราะส่วนตัวผมเป็นคนชอบรถแรงบิดสูง ยังไงวันนี้ขอบคุณ Pop อี วี ด้วยที่ให้ยืมรถมาถลุงกันอย่างสาแก่ใจทีเดียว เอาการรถกลับไปคืนเขาเราอาจจะโดนด่าได้เพราะเละเทะไปหมดเลย ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง PlayfulRide ไปด้วยครับ แล้วยังไงเจอกันที่ สวัสดีครับ ผมบูม PlayfulRide
PlayfulRide ขอชวนเพื่อนๆ ร่วมกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อทุกคนจะไม่พลาดการติดตามเรื่องราวดีๆ คอนเทนต์ดีๆจาก PlayfulRide พร้อมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา PlayfulRide ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ